สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของ งานเกลียวนะครับ พอเรานึกถึงงานเกลียวเนี่ยเราก็จะนึกถึง ดอกตาบเกลียวนะครับ แบบนี้ แต่วันนี้เนี่ย ผมจะมาแนะนำเป็นการอ่านรหัสโค้ดของ เม็ดมีดกลึงเกลียวแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมจะพยายามทำคลิปนี้ให้ สั้นๆนะครับ เวลาเราเลือกงานเกลียวเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือ เรามาดูเรื่องของรหัสเม็ดมีดกันก่อนนะครับ รหัสตัวแรกในข้างกล่องนะครับ ข้างกล่องเม็ดมีด insert เนี่ยก็จะมีตัวแรกเนี่ย insert size ก็จะมี สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ที่เขานิยมกันคือขนาด สิบหก มิลนะครับ ก็คืออันนี้ ตัวต่อมาก็คือ ตำแหน่งที่สอง ก็คือ external threading นะครับ กับ internal threading ก็คือ E กลึงนอกนั่นเอง I คือกลึงในนะครับ ว่าเราจะกลึงเกลียวนอกหรือเกลียวใน ส่วนที่สามก็คือเรื่องของ เกลียวมันจะเป็นเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวานะครับ เกลียวจะมีสองแบบ หมุนส่วนใหญ่ก็คือเกลียวขวาเป็น R นะครับ ก็คือหมุน เวลาล็อกเข้าไปก็คือตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ เกลียวซ้ายหรือ L เนี่ย เวลาล็อกเข้าไปจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ จะสลับกัน ส่วนใหญ่เราจะเจอก็คือ R นะครับ ตัวต่อมาสำคัญมากในงานกลึงเกลียวก็คือระยะพิษนะครับ จากระยะจากปลายมุมหนึ่งไปถึงปลายมุมหนึ่งเรียกว่าระยะพิษนะครับ ในการกำหนดระยะพิษของเกลียวแต่ละ M หรือแต่ละระยะของเกลียวก็จะ มีหลากหลาย เดี๋ยวจะว่ากันต่อไปนะครับ ซึ่งระยะพิษเนี่ยสำคัญมาก ตำแหน่งต่อไปอันนี้ก็คือประเภทของเกลียวนะครับ ไอ เอส โอ Standard เป็น Metric นะครับ เป็น M เป็น Metric นะครับ แล้วก็ ยู เอ็น เป็นเกลียวอเมริกันนะครับ แล้วก็ W เป็น Whitworth นะครับ แล้วก็ บี เอส พี ที Whitworth กับ บี เอส พี ที แล้วก็ เอ็น พี ที เป็นอเมริกันเหมือนกันนะครับ เกลียวเหล่านี้ก็จะเป็นพวกงาน fitting งานท่อ งาน pipe นะครับ ก็จะเป็นเกลียว ตาม สาม แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ ระยะของเหมือนกับ chip breaker ของมันนั่นเอง ซึ่ง chip breaker เนี่ย เป็นหน้าลายของแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วแต่โน้ตฮาวหรือเทคโนโลยีของแต่ละยี่ห้อนะครับ ทีนี้ เวลาเรามาดูงานเม็ดมีดนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือ เกลียวของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเกลียวเมทริกระบบเมทริก องศาเกลียว สำคัญเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วมุมขององศาเกลียวเนี่ยจะมีอยู่สองแบบก็คือ หกสิบ องศากับ ห้าสิบห้า องศา นะครับที่เป็น standard แล้วก็ เราก็จะเลือก ตรงนี้เนี่ย ระยะ pitch ต่างๆนะครับ อย่างสมมติว่าเราจะกลึงเกลียว เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก ก็ เอ็ม หก คูณหนึ่ง ระยะ pitch หนึ่ง แล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวแรกเลย นะครับ ระยะ pitch หนึ่ง แล้วก็อย่างรหัสนี้ก็เป็น สิบเอ็ด ก็เม็ดเล็กนะครับ ไอ อาร์ ก็คือ I ก็คือ internal ก็คือกลึงเกลียวใน เกลียวขวา ระยะ pitch หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเกลียว ไอ เอส โอ แล้วก็มีลาย chip breaker นะครับ หรือลายของหน้าเม็ดมีดเนี่ยคือลาย ที เอฟ นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าลายเนี้ยแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกัน แต่ที่วันนี้เอายกตัวอย่างคือยี่ห้อเคียวเซล่านะครับ ต่อไปเราก็จะดูว่า เราจะเอาไปกลึงงานอะไรนะครับ ก็มีเกรด cermet มีเกรด carbide coating แล้วก็มี พี วี ดี coating กับ carbide แล้วก็เป็นเม็ดคาร์บายที่ไม่ coat นะครับ ตัวสุดท้ายนี่คือคาร์บายที่ไม่ coat ครับ ซึ่งพวก insert grade เนี่ยก็มีในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่า ตัวที่เราเจอกันก็คือเกลียว ยู เอ็น เกลียวอเมริกันนะครับ แล้วก็มาเลือกเกลียวอเมริกันก็จะกำหนดระยะ pitch เป็น เป็นเกลียวต่อนิ้วนะครับ เจอ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ สิบแปด สิบหก ตำแหน่งของระยะ pitch เนี่ยก็จะบอกอยู่ใน drawing ละ เราก็จะดูว่า อ๋อ drawing หรือแบบงานของลูกค้า ต้องการเกลียวอะไร เกลียว ไอ เอส โอ เกลียว Metric เกลียว ยู เอ็น เกลียว Whitworth เราก็มาเลือก ให้เหมาะนะครับ กับเม็ดที่ต้องการ อันนี้ก็เกลียว ยู เอ็น เหมือนกัน เป็นเกลียวใน เมื่อสักครู่เป็นเกลียวนอกนะครับ เกลียว Whitworth หรือเกลียวไปนะครับ ก็ลักษณะเหมือนเหมือนกันนะครับ ลักษณะของเม็ดมีดก็ไซส์ สิบหก อี อาร์ ก็เกลียวนอก แล้วก็ระยะ pitch ก็แล้วแต่ drawing ที่บอก โอเค เรื่องของเกลียวนะครับก็ ประมาณนี้ในการเลือกนะครับ ในการเลือกเม็ดมีด insert แล้วก็มีเกลียว เอ็น พี ที ที่เราเจอกันบ่อยก็จะเป็นพวกงาน งานท่อ งานไอน้ำ งาน fitting เหมือนกันนะครับ ซึ่งงานเกลียวท่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเจอก็คือ ห้าสิบห้า องศา แต่ถ้าเป็นเกลียว เอ็น พี ที ก็จะเป็น หกสิบ องศา ครับ พอเราเลือกเม็ดได้แล้วปุ๊บ อ่าอีกนิดนึง สมมติว่าเราเราเจองานหลากหลายมากเลย เราไม่อยากที่จะเลือกระยะ pitch ที่เป็นลักษณะ fix fix หมายถึงว่า เอ็ม หก คูณหนึ่งเลือกระยะ pitch หนึ่ง เราก็มีทางเลือกอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นเกรด เขาเรียกว่าเกรดรวม เกรดรวมระยะ pitch รวม นะครับ หลากหลายยี่ห้อก็จะมีรหัสคล้ายๆกันนะครับ ก็คือตรงนี้เอง เอ หกสิบ เอ จี หกสิบ เนี่ยครับ แล้วก็ ระยะ pitch รวมเนี่ยที่ผมหมายถึงคือนี้ สมมติเราเจองานที่เป็น M เล็กๆ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก นะครับ เอ็ม แปด เราก็สามารถใช้เม็ดนี้เม็ดเดียวได้เลย ได้ทุก M เลย แล้วก็ปรับที่ feed feed เอานะครับ ซึ่ง มันจะเป็นเกรดเขาเรียกว่าเป็นเม็ดที่รวมระยะ pitch เข้าด้วยกัน ถ้ากลึงเกลียวใหญ่ๆ ก็จะมีระยะ pitch หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สาม นะครับ แล้วก็เทียบกับเป็นเกลียวนิ้วได้ด้วย เป็นเกลียว ยู เอ็น ได้ด้วย ก็อันนี้ก็จะคุ้มมากนะครับ ก็จะเป็นเม็ดมีดที่ สามารถที่จะ เหมือนกับกลึงได้หลายระยะ pitch นั่นเอง พูดง่ายๆ ว่ากลึงได้หลายระยะ pitch นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือก หกสิบ องศา กับ ห้าสิบห้า องศาเช่นเดียวกัน นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมี หกสิบ องศากับ ห้าสิบห้า ให้เราเลือก ส่วน ด้ามมีด เราก็พอเราเลือกเม็ดมีดเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูด้าม ว่าเราจะกลึงเกลียวนอก เราก็เลือกด้ามเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเป็น square นะครับ รหัสก็ตามนี้เลย เค ที เอ็น อาร์ แต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกัน R กับ L ก็ด้ามซ้ายด้ามขวานะครับ แล้วก็ขนาดของด้ามมีด ก็แล้วแล้วแต่เราเลือกเลยว่าเราจะขนาดด้ามมีดเท่าไหร่ แล้วก็ตัวอักษรตัวสุดท้าย สิบหก ก็คือ ไซส์ของ insert ที่เราจะเอามาใส่ว่าเป็นไซส์ สิบหก หรือไซส์ ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนกลึงเกลียวใน กลึงเกลียวในก็จะเป็นแบบนี้ กลึงเกลียวในเนี่ย ให้เราดูที่ D minimum นะครับว่า diameter เล็กสุดที่เราจะบอเข้าไปเนี่ยที่เราจะกลึงเกลียวในเนี่ยเท่าไหร่ อย่างสมมติว่าเราจะกลึงเกลียว เอ็ม สิบสอง เราก็ไม่ควรเลือกด้ามที่มันเป็นที่มันเกิน diameter สิบสอง นะครับเราก็เลือกเป็น เจ็ดจุดแปด เพื่อที่จะสามารถที่จะกลึงเข้าไปในรูของชิ้นงานได้นะครับ ซึ่งเม็ดนี้ก็เราก็ต้องใช้เม็ด ศูนย์จุดแปด ซึ่งเม็ดเล็กนะครับ แล้วเราก็เลือกไซส์ได้เลย ว่า เราจะเอาไซส์ไหนนะครับ ตามนี้ ประมาณนี้แล้วก็งานกลึงเกลียว ก็จะมีอีกด้ามอีกประเภทหนึ่งที่เป็นด้ามของเครื่อง ซี เอ็น ซี แบบ gang type นะครับ ที่เป็นลักษณะเครื่อง เล็กๆเป็นเครื่องกลึงเล็กๆด้ามพวกนี้ก็จะมีไซส์ขนาดเล็กๆเขาเรียกว่าเครื่องกลึงแบบ gang type นะครับ และ rapid feed อะไรต่างๆก็จะเร็วนะครับชิ้นงานทำชิ้นงานประเภทเล็กๆก็จะใช้ด้ามลักษณะแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ นะครับ ประมาณนี้ ก็เพื่อนๆลองเปิดดูนะครับว่า มีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้เลยคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สวัสดีครับขอลาไปก่อน